โอเคถ่ายรูปนะเราเอาใบนี้มาเนาะ
อ่า
แล้วก็ เปิดอันนี้
เอ๊ะมันอันนั้นมันเปียกแล้วนี่
ใช่
เอาแห้งมันไม่ดีเหรอ
แห้งก่อนนะโอเคโอเคโอเค
เออ เอาที่เอาใหม่เลยเอาแห้งนะ
อ่าโอเคอันนี้ก็เอาต้มไป
เออต้มไป
อันนี้นะ
ปัจจัยนี่ตัด ตัดใส่เลย
อืมฮึ
ตัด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 เป็นท่อน
โอเคอันนี้ก็ จะออกแล้วเนี่ย
ๆอ่า
โอเค ตัดใส่ไปเลย
อืม
อ่ะ
หักได้ไหม
หืม เดี๋ยวเอาใบมันออกมาก่อน ใส่ไป มันต้องดึงใบมันออกมาก่อนเนาะ
อืม
อืมจริงแล้วต้องเอาใบมันออกมาก่อน
เอามือลูบๆหักลงไปเลยนะ
อืม เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ทั้งกิ่งทั้งอะไร เดี๋ยวมันขาดหมดอ่ะ
อันนี้เป็นใบ เป็นใบหญ้าคอตุง
อืม
พบได้ง่ายมันเป็นยังไงต้องชุ่มน้ำไหมพื้นที่ที่
ชุ่มน้ำนิดหน่อย
พื้นพื้นที่ที่จะเจอนี่นะ
อ่า
มันต้นใหญ่ไหมไม่ใช่
ต้นไม่ใหญ่เป็นเถาเป็น
เป็นเถาใช่ไหม
เป็นเถาเลื้อย
อ๋อมันเถาวัลย์นะ ชาวบ้านทั่วไปเขาก็รู้จักอยู่มั่ง
รู้จัก
แต่เขาไม่รู้สรรพคุณใช่ไหม
เขาไม่รู้สรรพคุณเขารู้แต่มันเป็นยาพื้นบ้าน
อืม อ๋อ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนมาเอามาใช้
ก็ ส่วนมากเขาจะเอาไป ฆ่าหนอนในไหปลาร้า
อ๋อมันถึงเรียกว่าหญ้าขี้หนอนไง
เออเขาบางคนก็เรียกหญ้าขี้หนอน
อืม
จังหวัดเลยเรียกหญ้าขี้กระตือกแปร
อืม อืม
อืม
ฆ่าพยาธิเหรอ
ฆ่าพยาธิด้วย
ฆ่าพยาธิในคนนี่นะ
เออแล้ว ไอ้ เลือดลมก็ดี
อย่างนี้แล้วก็ประมาณนี้นะ
อ่า
อันนี้เราล้างมาแล้วนะครับไม่ต้องกังวลเพียงเราไปตากแดดเฉยๆแล้วก็
อันนี้ทำเป็นชงชา
อือฮึ โอเคก็จะต้มก็ได้ใช่ไหม
ต้มก็ได้
ต้มก็ได้หรือไม่ก็ถ้าไม่ต้มก็เอามา ทำเป็นชาแบบนี้
ครับ
ใช้ใบสดก็ได้
ใช้ใบสดก็ได้
ใบสดก็จะกลิ่นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ใบ ถ้าเป็นใบแห้งก็จะหอมหน่อย
หอมหน่อย
อือฮึ
นี่ขนาดปอดฉีกกินแล้วยังหายเลย
อืมมันช่วยรักษาเขาเรียกว่า
เออช่วยรักษาพวกปอด
อือฮึ
พวก อันนี้ ไอ้ที่เจอค้อนเจอกระบองนะปอดฉีก
ปอดฉีกอ๋อ แต่ลุงชัยมั่นใจได้ไงว่ามันเป็นเพราะว่าปอดมันเป็นเพราะว่ายานี้อะ
ก็ทีบีไง
ครับเดี๋ยว
ทีบีมันไม่มีอะไรรักษาแล้ว
อ่าฮะ
สมัยก่อนนี่นะ
ที อ่าฮะ เดี๋ยวผมหาปลั๊กก่อนนะรอแป๊บหนึ่ง โอเคเราก็จะ
ทีบีก็คือวัณโรค
ตรง อ่าฮะตรงนี้มันน่าจะมีปลั๊กอ้าวไม่มี มันก็พ่วงมาจากตรงนี้ อ่ะขอเสียบปลั๊กหน่อย โอเคนี่เราจะ อ่ะเสียบปลั๊ก แล้วเราก็จะเสียบปลั๊กนี่เลย โอเคคราวนี้เปิดยังไงวะ โอเคอย่างงี้ ปั่นอย่างนี้เลยนะ โอ้มันแหลกดีจริง โอ้มันแหลกดีจริงลุงชัย
มันลอยไง
ฮะ
มันแห้งมันลอย
ใช่
ปิดก่อนแล้วกดลงไป ปิด มันลอย
โอ้ อันนี้นะ
อืม
ไอ้ไอ้นั่นมันมันเปียกได้ไหมเปียกปั่นได้ไหม
เออเอามาเอามา
นั่นแหละลุงชัยเปิดแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าจะได้เอาใบ ไอ้เปียกๆนี้ยังไงมันก็ต้องปั่นอยู่ดีใช่ไหม
ใช่
อืม อันนี้ก็ไม่เปียกมาก โอเคไหม
อืม
เอาใบเปียกอยู่ข้างบน อ่ะปั่นไปหมดเลยไหนๆก็จะปั่นแล้ว มาเดี๋ยวขอปิดลุงชัยมาทางซ้าย ต้องปิดนี่ก่อน โอเค มันแห้งมันก็เลยลอยขึ้นมาข้างบน
เอาน้ำใส่เลยไหม
หืม
น้ำใส่เลย
เอาน้ำนั้นมันดีกว่า ในในนั้นนั้นลุงชัยยกอันนั้นมาเลย
ไหน
นะเออ
นี่ ออกมาได้แล้ว
เบาๆระวังนะมันแน่นโอเคยกมาเลย อ่ะใส่เข้าไป โอเค อ่ะ เราต้องหาผ้ามาเช็ดสักหน่อยเดี๋ยวมันเปียก
อันนี้เป็นไรเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรเอาวางไปเลย วางไปเลยไม่เป็นไร อ่ะโอเค โอเคนี่ก็ปั่นต่อไป
ขึ้นนะ
อือฮึ เอาละ
อืม
โอเคนะ อือหือ นี่เราก็
ชงชาได้เลย
อือฮึ ใช่ โอเค
เทลงไปนั่นเลย
ใช่เทลงไปในนี้เลย อันนี้ก็ไว้เพิ่มเติมได้
อืม เก็บกวาดเอาเอาเอามาเป็น ยาให้หมดนะ
อืม เดี๋ยวนะเราก็ต้อง ไปหาของมาใส่กัน เดี๋ยวเอาช้อนมาตักใส่ให้หมด
ปิดก่อนไหม
ปิดได้เลยปิดได้เลย